สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยพบเจอกับปัญหาของผมขาดหลุดร่วงเพราะการสระผมบ่อยกันไหมคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง การสระผมบ่อยๆเนี่ยทำให้ผมขาดหลุดร่วงจริงหรือไม่ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ โดยปกตินะคะในเวลาหนึ่งวันเนี่ยเส้นผมของเราเนี่ยสามารถขาดหลุดร่วงได้ถึงวันละ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เส้นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้ามากกว่า เจ็ดสิบ เส้นนะคะ ก็จะถือว่าผิดปกติค่ะ เมื่อเรามองไปที่คนที่สระผมบ่อยๆนะคะ เราก็จะคิดว่าคนที่สระผมบ่อยๆเนี่ยจะมีผมที่ขาดหลุดร่วงมากกว่าคนอื่นนะคะ แต่ถ้าหากเราไม่ได้สระผมเป็นเวลานานๆ โดยเฉพาะคนที่มีผมมันหรือว่ามันมากกว่าปกตินะคะ ผมเนี่ยอาจจะขาดหลุดร่วงได้ถึง สองร้อย เส้นต่อวันเลยทีเดียวฉะนั้นการที่เราสระผมบ่อยๆนะคะ อาจจะไม่ทำให้เส้นผมของเราเนี่ยขาดหลุดร่วงมากขึ้นนะคะ แต่อาจทำให้เกิดปัญหาของหนังศีรษะแห้งจนเกินไป จนเป็นสาเหตุของการเกิดรังแค แล้วก็หนังศีรษะที่มันจนเกินไปค่ะ เนื่องจากหนังศีรษะต้องผลิตน้ำมันออกมาเคลือบเส้นผมค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีทริคในการสระผมมาฝากเพื่อนๆกันด้วยค่ะ
หนึ่ง ควรสระผมแบบวันเว้นวัน ไม่ควรสระทุกวัน ยกเว้นตอนออกกำลังกายและมีเหงื่อออกมาก สอง คนที่มีหนังศีรษะมันมากสามารถสระผมได้ทุกวัน แต่ไม่ควรสระมากกว่าวันละหนึ่งครั้ง สาม ไม่ควรสระผมด้วยน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นจัด เพราะทำให้หนังศีรษะและผมแห้งได้ สี่ หลังสระผมอย่าลืมบำรุงผมด้วยครีมนวด โดยเน้นที่ปลายผมเท่านั้น ห้า เลือกใช้ยาสระผมที่ไม่มีสารซัลเฟต ที่เป็นสารทำให้ตัวยาสระผมมีฟองมากขึ้น
เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่พบเจอกับปัญหาผมขาดหลุดร่วงบ่อยๆนะคะ ก็สามารถนำทริคในการสระผมเนี่ยไปใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ